ค่ะ วันนี้พบกับ ไอซ์ดีดี รถมือสองนะคะ วันนี้ไอจะพามาชมรถสวยๆนะคะ กับคันนี้เลยไมล์น้อยมากนะคะ คันนี้นะคะเป็น Mazda นะคะ ตัว CX3 นะคะ เป็นเครื่อง 2000 ตัว E นะคะ ออปชั่นนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะตัวภายนอกรถนะคะ จะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ตัวงานสีนะคะ วิ้งวิ้งเงาเงาแบบนี้เลยสำหรับคันนี้เลยนะคะ ไฟหน้านะคะจะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นหลอดลูกแก้วแบบสวยๆแบบนี้นะคะ พร้อมไฟ daytime ด้านล่างแบบนี้ได้เลย ด้านล่างจะเป็นไฟเขาเรียกว่าไฟ เวลาไฟฉุกเฉินเงี้ยค่ะ ไฟเลี้ยวก็จะแจ้งเตือนที่ด้านล่างแบบนี้ด้วยนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะเขาจะตกแต่งด้วยสีดำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดด้วยวัสดุโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย ด้านข้างนะคะจะเป็นสเกิร์ตเขาเรียกว่าสเกิร์ตสีดำเนาะด้านข้างพร้อมซุ้มล้อแบบนี้เลยนะคะ เป็นสเปคโรงงานเลย ส่วนในเรื่องของตัวล้อนะคะ จะเป็นล้ออัลลอยค่ะ ขนาดขอบล้ออยู่ที่ 16 นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมในรถกันเพิ่มเติมนะคะไฟเลี้ยวค่ะ อยู่ทางด้านนี้นะคะ ภายในรถนะคะค่อนข้างกว้างนะคะ นี่เลย เขาจะตกแต่งดีไซน์มาเป็นประมาณนี้เลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าตัวเบาะยังตึงๆเนี้ยบอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่เลย มา ตัวเกียร์นะคะจะได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะ เกียร์ออโต้ใช้งานง่ายนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ แล้วตัวนี้มีปรับเรื่องโหมดสปอร์ตให้ด้วย แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ออโต้เบรกโฮด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ แอร์ยังเป็นแอร์มือหมุนอยู่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ไฟฉุกเฉินนะคะ แอร์ของเขาจะทำเป็นแบบกลมๆนะคะ ก็จะดีไซน์น่ารักดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่เล่นวิทยุ FM AM ได้นะคะ คอนโซลหน้านะคะจะได้แบบนี้เลย สีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยแบบว่าเหมือนลายเย็บเนาะเป็นของหนังเป็นหนังสีดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คันนี้นะคะไมล์อยู่ที่ 27,000 เท่านั้นนะคะ มีมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยนะคะ ยังไม่มีลอกไม่มีร่อนเลย แบบนี้เลยค่ะ ปุ่ม push start นะคะ จะอยู่ทางฝั่งนี้นะคะ ของทาง Toyota บางทีก็อยู่ฝั่งขวา บางครั้งก็อยู่ฝั่งซ้ายนะคะ แล้วแต่รุ่น นี่เลย เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ห้องด้านหลังผู้โดยสารก็กว้างในระดับหนึ่งนะคะ สามารถนั่งสบายได้เลยนะคะ รุ่นนี้ ตัวเบาะนะคะ ยังตึงยังเนี้ยบอยู่เลยนะ นี่ค่ะ ล้ออัลลอยค่ะ ให้ดูนะคะว่าช่วงล่างเราแบบว่ารุ่นนี้นะของเราดูแลมาดีจริงๆค่ะ ไฟท้ายนะคะ เป็นแบบ LED แบบนี้นะคะ แล้วก็พร้อมไฟทับทิมค่ะ ก็จะมีรุ่น Skyactiv กับ CX3 ไว้อยู่นะคะ แล้วก็ตัวเปิดนะคะ ก็เปิดจากด้านท้ายได้เลย เพราะตัวนี้เป็นรุ่น 5 ประตูค่ะ ด้านหลังนะคะ เราจะติดในเรื่องของตัว พรมกระดุมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านล่างก็นี่ค่ะ จะมีถาดท้าย ให้ด้วยนะ แล้วก็ นี่ อุปกรณ์เครื่องมือเห็นไหมคะ ครบยังอะไรครบ นี่เลยอ่ะเผื่อท่านไหนนะคะ ถูกใจคันนี้นะคะ ทักเข้ามาที่เบอร์ 0877165714 เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะ ช่วงล่างไม่มีขึ้นสนิมเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังให้ 2 จุดนะคะสำหรับรุ่นนี้คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องเพิ่มเติมกันนะคะ ภายในนะคะ ฝากระโปรงนะคะ นี่ค่ะ หากท่านไหนนะคะ ดูคันนี้แล้วถูกใจอยากนัดหมายดูรถจริงนะคะ อยู่ที่เสรีไทยนะคะ หรือติดต่อที่เบอร์ 0877165714 เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าไงวันนี้ไอขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เราจะมีรถสวยๆ คันไหนไม่น้อยๆนะคะ มานำเสนอนะคะ เดี๋ยวติดตามชมกันได้เลยค่ะ